สวัสดีครับแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางของอาจารย์ส่งมิ่งเชื้อครับ ในยามเช้าของวันที่ 19 ตุลาคม 2563 ซึ่งขณะนี้น่าจะเป็นไปได้ครับว่าฝนได้ลง โปรยปลายและลงหนักในบางพื้นที่ของจังหวัดนครลำปาง นครแห่งความสุขของเราครับ ครั้นี้รายการโฟกัสที่ลำปาง ได้มาบันทึกภาพ เหตุการณ์จราจรในช่วง เวลาประมาณ 10:30 น.อยู่ขณะนี้ที่ 5 แยก ประตูชัย ในเขตเทศบาลนครลำปางครับ จากสังเกตแล้วการจราจรในช่วงก่อนที่จะถึงเที่ยงวันวันนี้ก็ เป็นไปอย่างขลุกขลักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าฝนตกแล้วทำให้รถติด อยู่ร่ำไปครับ เมื่อสักครู่ได้สังเกตดู ทางระบายน้ำหรือท่อระบายน้ำที่ จะ รองรับน้ำฝนที่ไหลหลากในพื้นที่ห้าแยกประตูชัยครับ บางครั้งก็ถึงขนาดที่จะต้องมีการสูบน้ำออกจากพื้นที่ ของ บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนครับอันนี้คือท่อระบายน้ำของเขตเทศบาลนครลำปางครับ ในที่ห้าแยกประตูชัยวันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางก็ถือว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่รายงานสภาพ การจราจรและเป็นการรายงานเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหา น้ำที่ท่วมขังในยาม ฝนฟ้าที่โปรยปลายมาก็ถือว่าเป็นระบบ ทางระบายน้ำที่ทางเทศบาลนครลำปางได้เอาใจใส่อยู่เป็นประจำอยู่เหมือนกันครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ จะต้องมีการแก้ไขในระยะยาวว่าระบบการบำบัดน้ำเสียก็ดีหรือระบบการระบายน้ำของพื้นที่ของเทศบาลนครลำปางเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่อยู่อาศัยหรือท่วม พื้นที่ถนนเป็นปัญหาเกี่ยวกับการจราจรอยู่ขณะนี้นะครับ ครับนี่คือสภาพบรรยากาศ ในช่วงเช้าก่อนเที่ยงของวันที่ 19 ตุลาคม การจราจรของบ้านเราตอนนี้ก็ถือว่ามีความคับคั่ง มีการใช้ยวดยานพาหนะในการเดินทางมาประกอบ หน้าที่การงานรวมถึงใช้ในการติดต่อการคมนาคมขนส่งนะครับ ครับห้าแยกประตูชัยในพื้นที่จังหวัดลำปางของเราแล้วโดยเฉพาะเขตเทศบาลนครลำปางหรือในตัวเวียงลำปางนั้นได้มี5แยกหลักๆอยู่2 5แยกด้วยกันนะครับก็คือ5แยกประตูชัยที่เรากำลังรายงานให้ท่านแฟนรายการโฟกัสที่ลำปางได้รับทราบอยู่ขณะนี้แล้วก็มี5แยกหอนาฬิกาหรือข่วงนครที่เราใช้ในการประกอบกิจกรรม นโยบายสาระต่างๆ ของพี่น้องชาวจังหวัดลำปาง หรืองานเทศกาลที่มีความสำคัญต่างๆ ครับ ห้าแยกประตูชัยนี้ก็ถือเป็นจุดแยกที่มีความสำคัญ เพราะว่าเป็นพื้นที่ของมิวเซียมลำปาง โรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัย โรงพยาบาลลำปาง รวมถึงเส้นทางที่มีผู้ประกอบการค้า ย่านตลาดทำมาค้าขายอยู่นี้พอสมควรนะครับ วันนี้รายการโฟกัสที่ลำปางขอขอบคุณแฟนรายการที่ให้เกียรติติดตามรายการโฟกัสที่ลำปาง แล้วขอให้กำลังใจผู้คนที่เดินท่าเดินทาง พ่อค้าแม่ค้า รวมถึงพี่น้องประชาชนที่เข้ามายังพื้นที่เขตเทศบาลนครลำปางวันนี้ ได้ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ